พอเสร็จนะคะเนี่ยค่ะ ด้านนอกด้านใน เย็บเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ตัดนิดนึงนะคะ ตัด ให้ครบทุกอันเลยนะคะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เก็บตรงนี้ ให้ครบทุกอันเลยค่ะ แล้วเราก็กลับด้าน ตรงนี้นะคะ ที่เรา เว้นไว้นี่ค่ะ ล้วงเข้าไปในนี้เลยนะคะ กลับออกมา เราก็จะได้กระเป๋าแล้วนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเย็บอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็น นี่คือกระเป๋า
เราก็จะเย็บตรงนี้นะคะ เย็บตรงนี้ นี่ค่ะ เย็บตรงนี้
ตรงนี้
เราจะเย็บให้รอบเลยนะคะ เราจะเย็บ เย็บให้รอบ เดี๋ยวเรามาเย็บกันค่ะ เย็บให้รอบนี้เลย เมื่อกี้ที่เราไปเย็บเนี่ยค่ะ เราเย็บรอบเลยนะคะ เราเย็บรอบ พอพลิกออกมาด้านในนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านใน เราก็สามารถใช้ได้สองด้านนะคะ ตัวนี้เราก็จะเย็บ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ที่อ้า เราก็เย็บปิดเลยนะคะ นี่ค่ะ เราเย็บเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ได้สองฝั่ง สายกระเป๋านะคะ สายกระเป๋าแล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วแต่เราชอบสั้นยาวนะคะ ตัวนี้เราจะสามารถใส่นะคะ ตัวนี้เราใส่ของลงไปในนี้ได้นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ใส่เข้าไปในกระเป๋านี้ได้ เราก็จะถือลักษณะนี้ ตัวนี้หากระดุมมาติดนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คล้องมาเกี่ยวตรงนี้ หรือเราจะใช้ฝั่งนี้ก็ได้นะคะนี่ค่ะ คล้องมาเกี่ยวตรงนี้ ติดกระดุมตรงนี้เลยนะคะ วัดมาติดกระดุมตรงนี้ค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ของทุกอย่างลงไปในกระเป๋านี้ได้เลยค่ะ ของทุกอย่าง เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ ความยาวพับครึ่งค่ะ นี่ค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ จากนี้มานี่ ยี่สิบสอง เซนติเมตร นี่ค่ะ จากนี้มานี่เลยนะคะ ยี่สิบสอง เซนติเมตร แปด เซนติเมตร นี่ค่ะ ตรงนี้ แปด เซนติเมตร แล้ววัดออก แปด เซนติเมตร ขนาดตามความต้องการนะคะ แต่ในแบบจะวัดที่แปด ก็ตีเส้นตรงแปดเลยนะคะ แล้วก็เอาถึงนี้เลยนะคะ ตัดเฉียงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดเฉียง วัดออกมาแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ แบ่งครึ่งตรงนี้ค่ะ สิบหกก็เป็นแปด สิบหก แปด วัดออกมา หนึ่งจุดห้า นะคะ นะคะ หนึ่งจุดห้า สม ถ้าโค้งไม่เป็นก็ใช้จานนี่เลยค่ะ โค้งตรงนี้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้ ก็ใช้จานเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ใช้จานโค้งมานี่ เราก็มาแต่งเส้นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ ก็จะได้ เวลาตัดเราก็ตัดตามนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็มาตัดเลยนะคะ นะคะ ตัดตามรูปนี้ได้เลยนะคะ เวลากางเราก็จะได้ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้จะตัดอยู่ที่สี่ชิ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะตัดอยู่ที่สี่ชิ้นเหมือนกันนะคะ สี่ นี่ค่ะ ตัวนี้ ชิ้นนี้ชิ้นที่ห้านะคะ ชิ้นที่ห้าจะวัดเข้ามาเนี่ยค่ะ จะวัดเข้ามาประมาณสี่เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้สองชิ้นนะคะ สองชิ้นความกว้างจะอยู่ที่ หกเซนติเมตรนะคะ ความยาวจะอยู่ที่สามสิบสี่นะคะ จะสองชิ้นนะคะ ตัวนี้จะหนึ่งชิ้นนะคะ ความกว้างอยู่ที่สี่เซนติเมตรความยาวอยู่ที่สิบแปดนะคะ อันนี้ตัวที่จะเป็น ตัวนี้จะสั้นกว่าเพื่อน เวลาเย็บเราจะเย็บอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเย็บฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เย็บฝั่งนี้ เพื่อที่จะมาติดกับตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เย็บเสร็จปุ๊บ เราก็จะนำมาติดกับตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเย็บกันเลยนะคะ เราก็จะเย็บ พับด้านนี้เข้ามาหากันนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้เข้ามาหากัน แล้วก็จะพับเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเป็นหูกระเป๋านะคะ นี่ค่ะ พับให้ได้แบบนี้แล้วเราก็เย็บนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเย็บกันเลยค่ะ ฝั่งนี้ เย็บฝั่งนี้เลยนะคะ
สองชิ้นนี้ก็ประกบหากันนะคะ
เราจะนำสองชิ้นนี้ที่เราเย็บตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นที่เราแยกชิ้นที่ห้าเราก็เย็บติดแบบนี้เพื่อที่จะเป็นกระเป๋าใส่ลงไปในนี้นะคะ เราก็จะเย็บ ติดฝั่งนี้ เราเย็บติดฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราก็เย็บติดฝั่งนี้นะคะ สองฝั่งพอแบบมาจะได้อ่าพอ เรา กางออกมาจะได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ กางออกมาจะได้แบบนี้นะคะ เราก็นำตัวนี้มาประกบเลยนะคะ นะคะ นำตัวนี้ประกบลงไปในนี้เลยค่ะ ประกบลงไปในนี้เลยนะคะ นะคะ
กัดเข็มหมุดตรงนี้เลยนะคะ จับให้เท่ากันเลยนะคะ
เราจะเย็บมานี่เลยนะ ข้ามฝั่งนี้เลยนะคะเย็บนี่มานี่ถึงนี่นะคะ เราจะเว้นไว้นะคะ ตรงนี้เราจะไม่เย็บนะคะ เราจะเย็บมานี่เลยนะคะ เย็บมานี่นี่นี่ยาวมานี่เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเย็บนี่นะคะ ตรงนี้เราจะไม่เย็บนะคะ พอเย็บเสร็จกลางออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเย็บต่อเลยค่ะ
แล้วเราก็จะมาเริ่มเย็บตรงนี้นะคะ
นี้เราก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็มาเย็บชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ชิ้นนี้ประกบหากันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราเย็บสองชิ้นนี้ ประกบหากันนะคะ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ มีทั้งหมดสี่ชิ้นเนาะเราก็จะเย็บข้างนี้ประกบหากัน เราก็จะนำสองชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้ที่เย็บแล้วกับชิ้นนี้นะคะ ที่เย็บแล้วก็ประกบแบบนี้เลยค่ะ ประกบหากันแบบนี้เลย นี่ค่ะ พอเราได้เราก็กัดเข็มหมุดนะคะ
เข็มหมุดนี่เลยค่ะ เราก็เดินเส้นนี้ใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ เดินยาวมานี้เลยนะคะ
นี้เราจะพับ พับครึ่งอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พับครึ่งเข้าหากันแบบนี้ แล้วเราก็จะเย็บเส้นนี้เลยนะคะ
นี่ค่ะ จะเย็บ เส้นนี้ก็เหมือนกันนะคะพับเข้ามาหากัน เราจะเย็บฝั่งนี้อีกด้านหนึ่งก็ได้นะคะนี่ค่ะ เย็บเป็นกระเป๋าชำร่วยได้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยตัวนี้ก็เป็นหูกระเป๋านะคะ
เราจะเอาสายตรงนี้ไว้ตรงนี้นะคะ เราจะเลือกฝั่งไหนก็ได้นะคะ ฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ติดหูเข้าไปตรงนี้ค่ะ รอยต่อตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เย็บเข็มหมุดกัดไว้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ กัดตรงนี้ไว้ นี่นะคะ มาฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ นะคะ ฝั่งนี้เราก็เลือกฝั่งนี้ สายนี้ เข้ามาในนี้ นี่ค่ะ แล้วก็โค้งมาหยิบนี้เลยนะคะ มาคล้องฝั่งนี้ กัดเข็มหมุดไว้ค่ะ เราจะรูปแบบเราจะได้อย่างนี้นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ เราจะปันอย่างนี้ เราจะทำอย่างนี้ เอาฝั่งนี้ เราก็จะเย็บตรงนี้เลยนะคะ เย็บตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเย็บแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เราจะเย็บประมาณนี้ เราก็จะใส่ไปในนี้เลยนะคะ ใส่ไปในนี้เลยค่ะ กัดเข็มหมุดไว้ ให้กึ่งกลางนะคะ ให้กึ่งกลางระหว่างสองอันนี้เนาะ พับครึ่งอย่างนี้ นี่ค่ะ กึ่งกลางประมาณนี้ กัดเข็ม
หมุดไว้
ใช้ตัวนี้นะคะ ด้านที่ถูก ด้านที่ถูกด้านนี้นะคะ ใส่เข้ามาในนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นทรงลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราจะเว้น ที่เราเว้นไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราเว้นไว้ เราก็จะใส่เข้าไปในนี้ หยิบ เนี่ยค่ะ ที่เราเย็บเสร็จเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราจะใส่ทั้งหมดนี้เข้าไปในนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หูตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะจับ จับมุมนี้เนี่ยค่ะ จับจิบนี้ให้เท่ากัน ให้เท่ากับฝั่งนี้ มุมนี้ มุมนี้ กัดเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ
ฝั่งนี้ก็ให้เท่ากันนะคะ นี่ค่ะ จับให้รอบเลยนะคะ
ได้อย่างนี้นะคะ เราก็เย็บรอบนี้เลยค่ะ เย็บรอบนี้ให้หมดเลยนะคะ เย็บรอบให้หมดเลย ไปเย็บกันเลยค่ะ
Please, if you like, click like and click share, and thank you so much for watching my channel.
พอเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนอกด้านใน เย็บเสร็จแล้ว ใช่ไหมคะ
See you next my video.
ตรงนี้ก็ตัดนิดนึงนะ คะ
Thank you so much.
ตัด